การ random ดวงประจำสัปดาห์วันที่ สิบ ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า หากคุณเจอคลิปนี้ภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม เป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณนะสับสดๆกันเลยค่ะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อย สิบถึงสิบหก ตุลาคมนี้คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะคะ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ โอ้โห พูดอะไรได้อย่างนั้น วาจาศักดิ์สิทธิ์วาจามีฤทธิ์นะ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะพูดอะไรได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันพูดพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะในเรื่องของการงานต้องบอกเลยพูดอะไรขออะไรขอความช่วยเหลือใครมีโอกาสสำเร็จนะมีโอกาสได้หมดใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารต้องบอกเลยพลังคำพูดมาแรงนะ จะร่ำรวยและได้ดีเพราะคำพูดอืมนะส่วนคนที่นะทำธุรกิจนะทำธุรกิจต้องบอกเลยวาจาดีจะเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองนะเรียกสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเรียกชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศเข้ามาสู่ชีวิตค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยนะใครโสดอยู่นะพูดจาอะไรมันเข้าอกเข้าใจเข้าหูคนไปหมดมีโอกาสจะมีเสน่ห์เหลือเกินนะมีเสน่ห์มากๆจะมีคนมารุมรักเพราะคำพูด ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะลองพูดดีพูดหวานพูดสิ่งดีๆเข้าไว้ความชัดเจนจะปรากฏ แถมยังจะดึงดูดคนหลายๆคนมารุมรักรุมชอบคุณอีกนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอยู่แล้วนะต้องบอกเลยยิ่งพูดดีกันมากเท่าไหร่ต้องบอกเลยมีโอกาสนะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่ดีขึ้น นะแต่งงานมีลูกต้องบอกเลยมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์สูงมากแต่ขอให้พูดสิ่งดีๆกันเข้าไว้นะคะทำทุกวันเป็นวันแห่งความสุขวันแห่งความสบายใจพูดดีคิดดีทำดีต่อกันนะความสัมพันธ์ต้องบอกเลยเลิศนะ ส่วนใครที่ทะเลาะกันอยู่ต้องบอกเลยวาจาสำคัญมากนะถ้าพูดดีการกลับมามีโอกาสถ้าพูดไม่ดีส่งผลเช่นเดียวกันมันจะทำให้เขาเตลิดตลาดไปไกลนะคะเออนะในส่วนของภาพรวมนะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้สัปดาห์นี้ต้องบอกวาจาให้โชคนะเออวาจาให้โชคพูดสิ่งใดได้สิ่งนั้นหวังโชคลาภก็ต้องบอกว่ามาจากปากของเรานี่แหละถ้าอยากจะถูกหวยนะอยากจะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆพูดสิ่งดีๆเข้าไว้ดึงดูดพลังงานดีๆฉันรวยฉันรวยฉันรวยฉันสำเร็จฉันเหลือเฟือร่ำรวยร่ำรวยนะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตชีวิต happy ชีวิตดีชีวิตดังชีวิตปังบอกตัวเองยังดังนะจะ